ไป
โอเค ปึ๊บนี่ ว่าที่สายดำอาคิโด ผมไม่ยอมเอาสาย
ดีครับสวย สวยครับสวย อ่า โอเค
เขาเรียกอะไรนะบูล่าใช่ไหม
ฟ้าเปลี่ยนแล้ว คนที่สามเฮ้ย
ฮึบอืมโอเค
โอเคเปลี่ยนแล้ว
อย่าลืม อ่า สวยครับ สวยสวย
โอ้ยนี่โอ้โหเปลี่ยน
คอยครับ เน้นจิ้นเน้นจิ้นหน่อย เน้นจิ้นหน่อย โอเค ไป เปลี่ยนสองครั้งครับ เมื่อกี้พี่เขาตบสองครั้งต้องเปลี่ยนสองครั้ง
ครั้งเดียวครั้งเดียว
โอเค ครบเวลา โอเค ให้รู้สึกว่ามันพอดีพอดีกันนะครับ เปลี่ยนฝั่งครับ เปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนฝั่งครับ เปลี่ยนฝั่ง ไม่ไหวพักก่อน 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 โอเค ครบครับผม สวย สวย อ่า ได้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยโอเคเปลี่ยนหนึ่งที
อ่า สวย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  ได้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 